นางเจ้าพระบรมราชินีพระพันปีหลวงค่ะ
ครับขอเรียนเชิญท่านยืนตรงนะครับร่วมไว้อาลัยนะครับ กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม การส่งเสริมอาชีพ
ขอทุกท่านโปรดยืนสงบนิ่ง1 นาทีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
รับเข้าสู่พิธีการเปิดเชิงปฏิบัติการการกู้ภัยทางน้ำนะครับ ซึ่งจัดขึ้นโดย
เรียนนาย กรชวานวิทย์ ชัยพีรวัฒน์นะครับ นายอำเภอน้ำพองประธานในพิธีเปิดการอบรมกู้ภัยทางน้ำ Boat Rescue กับผมนายกิติพงษ์นามตาแสง หัวหน้าชุดปฏิบัติการทางน้ำดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร ให้มีความรู้ความเข้าใจ รวดเร็วและปลอดภัย ชุดปฏิบัติการทางน้ำและตอบโต้ภัยพิบัติกองเรือน้ำพองที่ วัตถุประสงค์ของการอบรมในครั้งนี้
ปลัดอำเภอนะครับ ท่านวิทยากรนะครับทั้ง อำเภอน้ำพองเองนะครับ แล้วก็จากหลายจังหวัด ที่เป็นภาคีเครือข่ายมาร่วมในการฝึกอบรมในครั้งนี้ ผ่านมานั้นกลับเรียนท่านว่าอำเภอน้ำพองนั้น นะครับ เป็นอำเภอที่ชื่อก็บอกแล้ว นะครับ ว่าน้ำพองแสดงว่าเราต้องมีน้ำ นะครับ ทั้งเขื่อนหนองหวายนะครับ ที่รับน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์มานะครับกลับเรียนท่านต้องกลับเรียนพวกเราทุกคนว่า พื้นฐานของอำเภอน้ำพองนั้น เรามีความเข้มแข็งเรื่องของมูลนิธิอยู่แล้วอยู่ส่วนหน้าที่มาอย่างยาวนาน นะครับ แล้วก็มีอีกทีมหนึ่งที่ผมกลับเรียนที่หลังนะครับ มีทีมน้องๆ
ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่านะคะ กับคณะทีมงานและก็ผู้เข้าฝึกในวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มการฝึกค่ะ เรียนเชิญค่ะเรียน
กดให้มันได้ตามจังหวะของ เสียงที่เรายินตอนนี้ จังหวะครับฟังจังหวะ ฟังจังหวะนะครับ อย่าเร็ว มากเกินไป
3 4 5แต่แนวใหม่ก็คือเขาให้ตบหลังก่อนนะคะ ตบหลังก่อนมีโอกาสรอดสูง มีโอกาสช่วยเหลือได้สูง โอเคไหมคะสิบ่หิวขึ้นนะคะโอเคเนาะกระตุก5ครั้งเหมือนเดิม1 2 3 4 5แล้วก็ตบ
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น